สวัสดีค่ะ FC มันนี่ทองมีสามดาวสิพาพ่อแม่พี่น้อง มาติดตามตัวเลขกับแม่หน่อยธรรมชม แม่หน่อยเป็นอีกท่านหนึ่งที่ฝันแม่นเนาะค่ะเนาะเคยเข้ามาแล้ว8งวดซ้อนค่ะธรรมชมงวดนี้ฝันเห็นผู้ชายมาสามตนสามโตวค่ะธรรมชม มาเขียนเลขให้แม่หน่อยใส่เก้าอี้ เห็นชัดเจนชัดแจ๋วเนาะค่ะเนาะเป็นเลขสามโตวกับสองโตวค่ะธรรมชม จะเป็นเลขตัวใดก็ไปรับชมกับแม่หน่อยพร้อมกันค่ะ ถ้าบ่ถือให้เตะปากโลดค่ะ มั่นใจคักงวดนี้จะเป็นเลขตัวใดเนาะค่ะเนาะก็ไปรับชมกับแม่หน่อยพร้อมกันค่ะก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ทองมีสามดาวนำไปเด้อค่ะ ไปรับชมพร้อมกันเลยค่ะ
แม่นไผก็ครับแม่หน่อยมาหาเมื่อคืนนี่
เขาจะคนมาใส่สามคนผู้ชายสามคน
ผู้ชายสามคน
แม่น
อืม
ขี่รถใหญ่มา
ขี่รถใหญ่
แม่น
รถใหญ่มันรถลักษณะไหนรถหกล้อรถ10 ล้อรถกระบะ
หัวรถซ้ำหมู่ของลูกชายเนี่ยรถ
โอ้ซ้ำรถลูกชาย
แม่น
รถหกล้อ
แม่นซ้ำหมู่ของลูกชายเนี่ยรถ
โอ้ ลูกชายแม่หน่อยก็มีรถหกล้อตัวนี่ ครับ FC
<laughs> ซ้ำรถลูกชายเนี่ยรถ
ซ้ำรถลูกชายเนาะ
มาสามคนคือจักมาจังได๋บ่จัก เขาก็บ่บอกเขามาจังได๋ก็บ่บอกเขา
ผู้ชายสามคนน่ะ
แม่น ไปจังได๋ก็บ่บอกเขาไปจังได๋ก็บ่บอกเขา
มันมาใส่ผู้ชายสามคนแปลกหน้าจัง
มานี่แหละแปลกหน้ามานี่โทษเด้อผมผู้หนึงผมยาว
ครับ ผู้หนึ่งผมยาว
แม่น
ผมยาว
ผู้หนึงผมยาวอยู่ ดูหนึงที่ทำอาจารย์นี่ล่ะ
อืม
ดูหนึงที่ทำพ่อนี่ล่ะนี่
อืม
ผู้หนึงน่ะ
ครับ
มาสามคน
มาสามคนเขามาหยังหลังกาวะ
แม่น จักบ่จักมาจักมาไหนเด้อบ่จัก
แปลกหน้า
แปลกคนแปลกหน้าเอาสิมาร้อยของกูสิบ่แนวนี่ว่าซั่น
ครับ
เจ้าของว่า ความฝันนี่จังได๋จังได๋จังมาเนี่ย มาจอดรถได้อยู่นี่ว่าซั่น
ขี่รถหกล้อมา
แม่นจะมาหยังน่ะ แล่นหนีตำรวจว่าซั่น
แน่นี้ตำรวจ
แม่น
อืม
เอาเจ้าจะไปเรียกแล่นหนีตำรวจ เจ้าเป็นหยังคือแล่นหนีตำรวจเขาบ่บอกเขา
ครับ
มาจอดรถบัดนี้ก็ไปโลด
ไปเลย
ตัวตำรวจมาสามคัน
รถตำรวจสามคันอืม
แม่น เจ้าแล่นหนีตำรวจเลยผมแล่นหนีตำรวจเด้อว่าซั่นเพิ่นว่า
ครับ
จังได๋เนี่ยฝากรถไว้เด้อว่าซั่น เพิ่นว่าตื่นมาเบิ่นถอดรถเลยบัด
อืม
จักไปจังไดมาจังไดคนก็จักไปจังไดบัดนี้ บัดนี้รถมา3ตี 3มาเอารถ
ใช้มาเอารถ
พวกนี้ล่ะ
ผู้ชายนี่
ซุ่มนี่ บ่ซุ่มมันมาสิแล่นหนีตำรวจนี่
ครับครับครับ
แล่นหนีตำรวจจักไปจังไดบัดนี้ แต่สิมาเอารถจึงบอกความฝันน่ะ ครับว่าซั่นเอาตำรวจมาใส่ซั่นตำรวจเมื่อเลยว่าซั่น
อืม
เพิ่นว่า จังไดเนี่ย ป้ายทะเบียนบ้านเจ้าเท่าไหร่เพิ่นว่า หนูผมก็บ่จักได้เพิ่นว่า จังไดแล้วเขียนไว้ว่าจังไดบ่จักคือกันบ้าน479
479
แม่น
เพิ่นเขียนใส่ๆอีก479นี่ครับ
เขียนใส่นี่แล้วเขียนใส่หน้านี่เขียนใส่อันนี้ด้วย
โต๊ะนี่เลย
โตด้วย
อืม
เมื่อเลยเมื่อเลยบัด
เมื่อเลย
เมื่อเลย
ครับ
เขียนไว้เลย479เพิ่นว่า
479
แม่น บาดนี้จังได๋เนี่ยเด็กช่วงโตกับ83
ฮะ
83
83
แม่น
สองตัวกับ 83ครับ
แม่น เขียนไว้เมื่อก็ได้วันบ่าเอารถจะบ่เอาซะบ่บ่แล้วเอาแม่จอดแม่มานี่แล้วเอาแล้วเอามาเสื่องตำรวจว่าซั่น
มาเสี่ยงตำรวจ
แม่นเอามาเสื่องตำรวจเพิ่นว่า
โอ้
เพิ่นว่าเอามาเสื่องตำรวจว่าซั่น
สงสัย สงสัยโจรเนาะ
แม่นสิแม่นบ่จ๊ะเอามาเสื่องตำรวจว่าซั่นเอารถจะบ่เอาซะบ่เจ้าคือบ่เอารถเจ้าเมื่อความฝันน่ะ
อืม ครับ
เอาฝากไว้แล้วจักมื้อว่าซั่นจะคืนเพิ่นว่าตื่นขึ้นมาไว้น่ะตัวเต้ยบัด
หายเลย
หายเลยรถก็หายคนก็หายบัด
แนวมันเป็นความฝันเนาะก็หายแต่เห็นตัวเลขอยู่ในโต๊ะนั่นบ่
แม่นมันความฝัน เห็นในโต๊ะได้รถ
ตำรวจเขียนไว้หรือผู้ชายสามคนเขียน
ผู้ชายสามคนเขียนไว้
ผู้ชายสามคน
แม่น
เห็นเลยบ่ครับ
เห็นเกิ่งๆเลยนั่นอยู่นี่เลยเมื่อก็ได้ว่าซั่นความฝันในหูของเขา
ครับ
เมื่อก็ได้เรารถบ่เอาสมองเจ้าของว่า
ครับ
บ่เอาหรอกเอาฝากไว้แน่เพิ่นว่า
อืม
ฝากไว้แน่เพิ่นว่าบ่เอาเมื่อหรอกว่าซั่นเพิ่นฝากไว้เอามาส่งตำรวจว่าซั่น
ครับ
เขาว่าสามคนว่าเอามาส่งตำรวจว่าซั่นเอาไปจังๆมาส่งตำรวจ
อืม
ความฝันน่ะ
ครับ
เขายังโสดเด้อเขาจับยาว่าซั่น
อ๋อเขาจับยา
จับยา
มือจับยาว่าซั่นจอจับยาว่าซั่น
อืม
โอ้
เขาอันเขามันเป็นยานะ
ครับ
จับยาว่าซั่น
ครับ
เอาสิมาฝากรถเป็นข่อยจังไดหาเขามาจับข่อยเฮ็ดจังไดว่าซั่นเขาถามน่ะความฝันน่ะเอาบ่จับหรอกบ่จับหรอกว่าซั่น
เออ ครับ อืม
เขาบอกผมเอามาเสื่องไว้ซื่อๆว่าซั่น
ครับ
คำมาจังไดเด้อเลิกมาตี2ตี3รถบ่เห็นเลย
อืม
รถบ่เห็นจักคนเลยขันเลย
ครับ
เมื่อก็เด้อเพิ่นก็บ่บอกซะเพิ่น
คันถ้าบ่ถูกสิเฮ็ดหยังงวดนี่
ห่วย
<laughs> เอาคันถ้าบ่ถูกเอา
เขียวคูสามเหลี่ยมแล้วโลด
เขียวให้เขียวคูเลย
โอ้
<laughs>
เสียวคักแท้แม่หน่อย
เห็นบ่แล้วว่าให้มาซื้อคนให้เขียวคูสามเหลี่ยมเลย
ให้เขียวคูโลดเนาะครับเนาะ
โทษเด้อ
เออ
ครับ
ใช้ตีนนี่เตะปากเลย
เตะเลยบัดนี้
มัน
โอ้
ขัดตีนขัดอยู่เสียงเตะปากเลยดิ
อืม คัดอยู่เนาะนี่เนาะอืม
แม่นบ่ล่ะ
ครับ
ตีนทำขัดอยู่เห็น
ครับ
อยู่ขึ้นไหนบ่สิเตะปากคนไหนบ่เนี่ยนี่
เตะเลย ให้เตะออกแขวสามเหลี่ยมโลด
ไม่โทษเด้อสิยกขึ้นไหนบ่ทันสิ
ครับ
ยกบ่ได้แล้ว
ยกบ่ได้นี่โทษเด้อนี่นะนั่นยกขึ้นบ่ได้
อืม <chuckles>
อืม
เตะปากคนไม่ดีได้แนวนี้
ครับ <laughs> เอาตามต่อคือเก่าครับ
เออ
คัก
แม่หน่อยครับ FC ผู้ชายแปลกหน้าสามคน
แม่น
เดินเข้าบ้าน แล้วก็เขียนเลขใส่ในเก้าอี้479เลขสองตัว
แม่น
83ครับ FC ให้เขียว
จักว่าจังได๋ไอ้มันมืดอึมครึมอยู่ของความฝันนั่น
ให้เขียวคูสามเหลี่ยมโลดเนาะ
แค่ผู้สามเหลี่ยมโดด
เอาให้เตะปากคือเก่าครับ FC แม่น้อยนี่เพิ่นก็ถือมา8งวดซ้อนครับ FC แต่งวดที่ผ่านมาหลุดก็ตามต่อครับ FC เพื่อเป็นแนวทาง ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลครับ FC ให้รวยให้รวยใส่ปีใหม่ต้อนรับปีใหม่เนาะใกล้สิปีใหม่แล้วครับวันที่ 1พฤศจิกายนพศ
ปีใหม่
8 479 479ครับกับแม่หน่อยไม่ถูกให้เตะปาก งวดนี้ แค่วออกสามเล่ม เนาะเจ็บขาก็แค่แน่แล้ว
ว้าย
อาไปสิถามหยังแน่
บ่มีหยังค่ะ
ครับผมตัดเลนครับ47 74 79 97ครับ8338เนาะ กดไลค์กดแชร์ให้ทีมงานเบาแอมโมทงกันไปเด้อครับขอบคุณครับแม่หน่อยครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ นี่นะคะท่านผู้ชมเลขของแม่หน่อยค่ะท่านผู้ชม ประจำงวดที่1พฤศจิกายน68ค่ะ479กับ83 479กับ83เลข9กับเลข6มันโตเดียวกันก็อย่าลืมปินหัวกันไว้นำแน่นะคะเนาะ479 476แล้วก็83ขอให้มีโชคมีลาภกับแม่หน่อยค่ะก็อย่าพุ่งฟ้าไปใส่ค่ะอย่าพุ่งฟ้าไปใส่ทองมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะ ไปรับชมของดีพร้อมๆกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ FC มื้อนี้ทองมีสามดาวได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่หลอด เกจิดังแดนอีสานจังหวัดสุรินทร์ได้มีของดีติดไม้ติดมือมาฝาก FC ค่ะ เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ค่ะขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าย่างผ่านบ่เข้าร้าน เอาตัวนี้ไปใส่จะได้มีโชคมีลาภค่ะ ซื้อเลขซื้อลอตเตอรี่จังได๋ถือไปรับชมเมืองของดีกับน้องเบิร์ดอยู่ข้างในค่ะ ไปรับชมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม เบาแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้อง ไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชม เอาไปใส่ได้เลย วิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชม เปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมุ่นต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ